สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ความบาปหรือความผิดพลาดต่างๆอาจทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนกับคน และแน่นอนนะครับ ความบาปทำให้เกิดช่องว่างระหว่างพระเจ้ากับเรา เรื่องราวของดาวิดกับอับซาโลมทำให้เราเห็นว่าแม้ความสัมพันธ์จะแตกหักด้วยความบาปและความโกรธ แต่พระเจ้าทรงสามารถใช้เหตุการณ์และผู้คนรอบตัวเพื่อเปิดประตูแห่งความสัมพันธ์ให้มีการให้อภัยและกลับคืนดีกันได้นะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสี่ข้อหนึ่ง ฝ่ายโยอาบบุตรของนางเศรุยาทราบว่าพระราชาทรงคิดถึงอับซาโลม พี่น้องครับ โยอาบทหารคนสนิทที่อยู่กับดาวิดเสมอ รู้ว่าดาวิดคิดถึงอับซาโลมมาก แต่ยังมีความเจ็บปวดจากการที่อับซาโลมฆ่าอัมโนนนะครับ โยอาบจึงมีแผนการโดยใช้หญิงที่ฉลาดคนหนึ่งจากเมืองเทโคอา ใช้เธอมาเล่าคำอุปมาเพื่อโน้มน้าวดาวิด ความฉลาดนี้ในภาษาเดิมกำลังบอกว่าเธอมีไหวพริบในการโน้มน้าวใจ โยอาบก็มีบทพูดทั้งหมดนะครับ ซึ่งพวกเราสามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงยี่สิบสี่นะครับ และนี่เป็นครั้งที่สองที่ดาวิดถูกเตือนผ่านเรื่องเปรียบเทียบ ครั้งแรกนะครับโดยนาธานผู้เผยพระวจนะ และครั้งนี้โดยหญิงเคโทอา ตามคำสั่งของโยอาบ เมื่อเรื่องราวดำเนินไปจนถึงที่สุด ดาวิดจับได้ครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสี่ข้อสิบเก้า พระราชาจึงตรัสถามว่า ในเรื่องทั้งสิ้นนี้มือของโยอาบเกี่ยวข้องกับเจ้าด้วยหรือเปล่า หญิงนั้นทูลตอบว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท ฝ่าพระบาททรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ไม่มีใครหนีไปทางขวาหรือทางซ้ายได้ จากทุกสิ่งที่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทตรัสไว้ โยอาบผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทนั่นแหละ สั่งข้าพระบาททูล เขาบอกถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดแก่สาวใช้ของฝ่าพระบาท ในข้อ ยี่สิบ นะครับ หญิงคนนี้ได้ชื่นชมสติปัญญาของดาวิดด้วยว่าไม่สามารถหลอกเขาได้เลยนะครับ แต่ผลของการกระทำนี้ ดาวิดยอมสั่งให้โยอาบไปพาอับซาโลมกลับมา แต่ในข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับได้อธิบายว่าดาวิดกับอับซาโลมยังไม่ได้พบกันทันทีนะครับ แต่นี่คือการเปิดช่องทางให้ลูกชายกลับบ้าน แล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับ นี่เป็นเหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าทำกับเรานะครับ พระองค์เปิดทางให้เรากลับบ้านเสมอ โดยผ่านทางความเชื่อและการวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อสิบสาม จงอดทนต่อกันและกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย พี่น้องครับ การเก็บความโกรธหรือการหนี ไม่ใช่คำตอบหรือทางออกที่ดีครับ การเปิดใจยอมให้อภัย คือการนำความสุขกลับมา ถ้าเราเลือกให้อภัยเหมือนที่พระเจ้าทรงให้อภัยเรา ความสัมพันธ์ที่แตกสลายก็มีทางกลับมาคืนดีกันได้นะครับ ความโกรธและความรู้สึกผิด อาจจะเป็นเหมือนแม่น้ำที่ขวางกั้นความสัมพันธ์ แต่การให้อภัยและการกลับใจนั้นจะเป็นสะพานที่จะนำความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา และระหว่างผู้คนที่เราบาดหมางนั้นกลับมาคืนดีต่อกันนะครับ พี่น้องครับด้วยแรงของเรานั้นผมว่าไม่สามารถทำได้ แต่โดยพระคุณของพระเจ้าเราจะมีกำลังที่จะให้อภัย บางครั้งเราจะเหมือนดาวิดที่ลังเลจะให้อภัย หรือเหมือนอับซาโลมที่รู้สึกผิดเกินกว่าจะกลับบ้าน แต่พระเจ้าของพระเจ้าย้ำกับเราว่า พระคุณของพระเจ้ามีทางเสมอ ขอให้เราเลือกกลับใจใหม่ เลือกให้อภัย และเปิดประตูแห่งความสัมพันธ์อีกครั้ง เพื่อพระพรของพระเจ้าจะกลับคืนมาในชีวิตครอบครัวและชีวิตของเรานะครับ พี่น้องครับ วันนี้มีใครหรือเปล่า ที่พระเจ้ากำลังเตือนให้เราให้อภัย จงยอมเลือกที่จะสร้างสะพานที่จะข้ามแม่น้ำนั้น เพื่อจะนำสันติภาพและความสุขกลับมานะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคง และความเมตตาของพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดให้อภัยเราเสมอผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระวิญญาณพระองค์สถิตอยู่กับเรา ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะให้กำลังเราที่เราจะเชื่อฟังที่เราจะสามารถยอมให้อภัยโดยเห็นแก่ความรักของพระองค์ที่ยอมให้อภัยเราเสมอ ขอทรงโปรดเมตตาเราเป็นคนที่ผิดพลาด ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราจะกลับใจใหม่ และหันกลับมา ขอทรงโปรดนำให้เราเห็นว่าการให้อภัยและการคืนดีกันนั้น เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาประทานกำลังให้กับเราที่จะสามารถติดตามความต้องการของพระองค์นั้นได้ด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและเยียวยารักษาหัวใจที่กำลังแตกร้าวนั้น ที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และยอมให้อภัยต่อกันและกัน ขอทรงโปรดนำด้วยพระเจ้าค่ะ เพราะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นเป็นพระลักษณะของพระองค์และเป็นความต้องการของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเราจะเชื่อฟังและทำตามสิ่งเหล่านี้ด้วยพระเจ้าค่ะด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ด้วยพระคุณความรักของพระองค์ที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ